สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวนี้ครับเราจะมาแนะนำเรื่องการใช้ประโยชน์จากน้ำชะขยะ เดี๋ยวก็มาดูใกล้ๆนะครับ ที่นี้ถ้าเรา เราปลูกผัก นะครับ ใน คอนโดผักหมักปุ๋ยนี่ตัวนี้ครับเรียกผมเรียกว่าคอนโดผักหมักปุ๋ยเนื่องจากว่าเดี๋ยวก็มาดูใกล้ๆตรงกลางนี่นะครับ ตรงกลางแล้วซึ่งเป็นท่อหมักเนี่ยครับเราจะใส่พวกขยะ เอ ซี ที่อยู่ในบ้านเรานะครับ หรือว่า นะครับ ใส่เศษอาหารต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีไส้เดือนตรงนี้ ทีนี้เวลาเรารดน้ำเนี่ย น้ำก็เรารดทั้งทั้งต้นไม้รอบๆนี้แล้วก็เราก็รดตรงกลางนี้ด้วยนะครับ น้ำก็จะชะลงไป นะครับ ลงไปโดนน้ำประมาณสามลิตรเนี่ย มันก็ชะ ต้นผักทั้งสามสิบหกต้นรอบๆเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นแพงพวยทั้งหมดนะผมใส่หลากสีมากซึ่งกำลังแตกยอดนะครับเลยออกเหลืองๆนิดนึงเนื่องจากเขากำลังแตกยอดเพิ่งเพิ่งเพิ่งมาปลูกได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง ก็จะเป็นน้ำอย่างนี้ลักษณะอย่างนี้นะครับ เป็นน้ำที่เราลอง นะครับนี่เป็นน้ำลักษณะอย่างนี้ผมเรียกว่าน้ำชะขยะ นะครับ หรือว่าน้ำปุ๋ยที่มันเหลือจากการรดนี่แหละครับ แต่ว่า น้ำนี้นะครับ อ่านอกจากเรานำกลับมาลดอันนี้ได้ใหม่แล้วเนี่ย ถ้ามันเยอะนะครับ เราสามารถที่จะแบ่งไปใช้ประโยชน์อย่างอื่น เดี๋ยวผมจะวัดค่าค่าปุ๋ยนะครับเรียกว่าค่า อี ซี หรือว่าค่า Electrical Conductivity ค่าการนำไฟฟ้าคือ ปุ๋ยหรือน้ำปุ๋ยที่มันมีธาตุอาหารเยอะๆเนี่ยมันก็จะนำไฟฟ้าได้เยอะมีแร่ธาตุเยอะก็จะนำไฟฟ้าได้เยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะตักมาวัดให้ดูนะครับ อ่าเดี๋ยวเราดูนะครับว่าว่าค่าปุ๋ยจะเท่าไหร่ อันนี้เป็นเครื่องวัดค่าปุ๋ย นะครับ ค่า อี ซี แล้วก็วัดอุณหภูมิได้ด้วยอ่าเราเปิดก่อนปุ๊บ นะครับมันจะบอกอุณหภูมิด้วยนะครับเดี๋ยวเราจุ่มเลยนะครับ นี่นะครับมันจะขึ้นที่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง ประมาณนี้เดี๋ยวกล้องดูก็จะเห็นนะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง ก็แสดงว่ามันมันพอดีกับถ้าเราจะนำไปปลูกพืชแบบไม่ใช้ดิน อย่างเช่นอ่าปลูกผักแบบไฮโดรโปนิกหรือว่าปลูกแบบแบบนี้ครับเรียกว่าแอโรโปนิก นะครับปลูกผักแนวตั้งอย่างนี้นะครับ อาจจะเป็นผัก ผักสลัด อันนี้เป็น motherhead นะครับ เป็นผักสลัดเป็น อ่าอันนี้เป็นแมงลัก อ่าได้นะครับแมงลัก นะครับ เป็นสาระแหน่ ได้หมด อันนี้เป็นกะเพรา นี่นะครับ เป็นกะเพรากับสลัดใส่ด้วยกัน เป็นแพงพวยเออไม่ใช่แพงพวยครับพิทูเนีย นะครับพิทูเนีย ซึ่งก็สามารถใส่ได้หลากหลายครับ เนี่ยนะครับ ก็ให้ดู อันนี้เป็นต้นดอกไม้ที่ผมเพาะไว้ นะอันนี้เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นกะเพรา นะครับ ซึ่งเราปลูกแบบไม่ใช้ดิน ทีนี้ ในนี้นะครับ ที่ผมใช้ทั่วไปก็คือประมาณ ศูนย์จุดแปด ถึง หนึ่งจุดสองห้า ไม่เกินนี้ ก็แสดงว่าน้ำที่เราเรียกว่าน้ำชะขยะเนี่ย เราสามารถที่จะนำมาปลูกผักอย่างนี้ได้ ปลูกผักอย่างง่าย เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะวัด ให้ดูว่า อันนี้เป็น อ่าพิทูเนียนะครับ ที่เราเพาะไว้ครับก็เดี๋ยวจะให้ดูที่ที่ที่อยู่ในถัง อ่าลดลงไปได้เลย นะครับ กระถางแบบนี้จะจะไม่เจาะก้นนะครับ กระถางแบบนี้ จะไม่ได้เจาะก้นก้นกระถาง เนื่องจากมันจะสามารถเก็บน้ำที่เหลือจากการรดเนี่ย เหมือนเราเก็บน้ำจากคอนโดผัก แล้วก็เอาเชือกนี้ก็จะเป็นตัวดูดซับน้ำขึ้นมาให้ให้กับ ให้กับรากของดอกไม้หรือพืชผักที่เราปลูก เหมือนกับระบบตะเกียงสมัยก่อน ครับนี่ครับ มันก็จะหย่อนลงไปอย่างนี้ หย่อนลงไปในในรูที่เขาเจาะไว้อย่างนี้ อ่า อันนี้เป็นกระถางที่ผมซื้อมานะครับ น่าจะนำเข้าจากจีนครับส่วนใหญ่ นะครับ ก็ มันจะมีเชือกหย่อนลงมา อย่างนี้ครับ แล้วก็ก็หย่อนลงไปในน้ำ เราก็เติม อ่า เติมน้ำที่เราได้จากน้ำน้ำชะขยะลงไป นะครับ เติมลงไปเลยนะครับ เชือกอันนี้ก็จะดูดสัมผัสอย่างนี้ แล้วก็จะดูดซับน้ำ ขึ้นมาที่นี่ รากผักก็จะเหมือนตัวนี้ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ เราก็เติมลงไปด้วยนะครับ เราก็จะได้ไม่ต้องรดบ่อยๆ นะครับ นานๆก็มาดูทีว่า น้ำมันแห้งหรือยังนะครับ น้ำปุ๋ยที่เราใส่แห้งหรือยัง อ่า เราก็เติมไว้เลย แล้วก็ยกแล้วก็ปิดอย่างนี้ นะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องรดน้ำก็ไปตั้ง โชว์ประดับได้ ทีนี้ผมจะให้ดูตรงนี้ ตามมาดูที่ตามมานะครับกล้องตามมา มาที่คอนโดผักตรงนี้นะครับ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวเอาเครื่องวัดด้วยครับลืมเครื่องวัด อ่า อันนี้เป็นคอนโดผักสูงสองเมตรนะครับปลูกด้วยระบบแอโรโปนิกคือให้ ให้รากลอยในอากาศ นะครับ รากลอยในอากาศ อย่างนี้นะครับ ไม่ได้สัมผัสกับน้ำนะครับ แล้วก็ลอยอยู่ในอากาศอย่างนี้ ทีนี้ เราสามารถที่จะเอาน้ำชะขยะที่เราได้จากคอนโดผักหมักปุ๋ยนะครับ มาเติมใส่ตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวผมจะให้ดู อ่า เดี๋ยววัดตรงนี้ให้ดู อุ้ย นะครับ อุ้ยล้มครับ เราสามารถที่จะ ให้ดูนะครับ อ่า อันนี้เป็นน้ำที่เราได้จากถังนี่นะครับ แต่สีออกคล้ายๆกันนะครับ เดี๋ยวล็อกนี้ก่อนนะครับตัวล้ม โอเค อ่า เดี๋ยวผมวัดให้ดูนะครับ อันนี้เป็นน้ำจากคอนโดผัก ประมาณ อันนี้อาจจะเจือจางเนื่องจากว่าเรามีการเติมน้ำลงไปนะครับ น้ำแห้งเติมน้ำอาจจะ ศูนย์จุดหก นะครับ เราสามารถที่จะเติมน้ำ ปุ๋ย นะครับ จากจากตรงนี้ได้เลย นะครับ จากตรงนี้ได้เลย แต่ถ้าแต่ถ้าสกปรกมากนะครับจะ เราต้องต้องกรองก่อนนะครับ ต้องกรองก่อน เราสามารถเติมลงไปได้เลยครับ อ่าเติมลงไปได้เลย ถอดนี้ออกก่อนก็ได้ครับ อ่า แล้วก็เติมลงไปอย่างนี้นะครับ ถ้ามีตะกอนต้องต้องอย่าลืมนะครับ ใช้ผ้ากรองเพราะว่าจะทำให้ปั๊มไม่ทำงาน นะครับ ปั๊มของเราจะไม่ทำงาน มันจะไปอุดตันนะครับ อ่า นะครับ ฉะนั้นคนที่ ต้องการที่จะปลูกผักอินทรีย์ไว้ทานเอง แล้วก็ไม่ไม่ นะครับ ไม่ต้องการที่จะใช้สารเคมี ไม่ต้องการที่ใช้สารละลายธาตุอาหาร เราสามารถที่จะปลูกผักอย่างนี้ ปลูกผักแบบไม่ใช่ดินได้ นะครับ โดยที่เราเอา และก็ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อสารละลายธาตุอาหาร เอ บี เราเอาน้ำชะขยะ จากคอนโดผัก นะครับ จากน้ำที่เราเลี้ยงไส้เดือน น้ำที่เราหมัก ขยะอินทรีย์ในครัวเรือน มาปลูกผัก แบบนี้ได้ นะครับ โดยที่ท่านไม่ต้องใช้สารละลายธาตุอาหารที่ซึ่งเป็นสารเคมีนะครับ แต่ว่าการใช้สารละลายสารละลาย เอ บี นะก็ก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่หลายคนคิดนะครับ ถ้าเราใช้ให้ให้ให้เป็น นะครับ ใช้ตามอัตราส่วนเขา แล้วก็ถ้าเราจะบริโภคเราก็สามารถที่จะนะครับงด และก็เมืองไทยมันเป็นเมืองที่มีอากาศร้อน การสลายตัวของไนเตรตนะครับ มันมันเป็นไปได้เยอะอยู่แล้วท่านท่านไม่ต้องกลัวเรื่องเรื่องว่าจะมีสารเคมีตกค้าง หรือไม่ถ้าก่อนที่เราจะเก็บผักกินหนึ่งอาทิตย์เราก็เทน้ำสารละลาย เอ บี ออก แต่ถ้าเราทำเล็กๆไม่ได้เยอะนะครับทำปริมาณน้อยเราก็ เอาน้ำชะขยะมาปลูกผักแบบนี้ได้ นะครับ ฉะนั้นนะครับท่านที่ติดตามช่อง DIY Kaset อย่าลืมเอาไป ทำดูแล้วก็นะครับลองเอาไปทดลองปลูกแบบนี้ดูครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามครับสวัสดีครับ